จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชค สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ หนึ่ง เลขเด่นประจำวัน สอง เลขปิงปอง สาม เลขสูตรนำโชค สี่ รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร เอส ซี บี ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ไอ ดี ไลน์ นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ไอ ดี นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขครับ กับวันนี้จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชค ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ พบกันเป็นประจำ <laughs> เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จัดอันดับกันไว้นะฮะ เจ็ด ราศีนะครับ แล้วก็มี สอง ราศีที่เลขมาด้วยนะครับ เออ นะฮะ นั่นคือราศีพฤษภนะครับ แล้วก็ราศีพิจิกนั่นเองนะครับราศีและลัคนาราศีนะ เออ ต้องบอกอย่างนี้นะ ดูได้ทั้งสองอย่างนะครับ คราวที่แล้วเนี่ย พฤษภเนี่ยนะ หมอแมนก็จัดไว้อันดับที่เจ็ดนะครับ แล้วก็เลขมา เก้าหนึ่ง นะครับ พฤษภนะ ส่วนพิจิกเนี่ย หมอแมนจัดไว้อันดับที่หกนะครับ แล้วก็เลขมา เก้าหนึ่ง นะครับ ในส่วนของราศีอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ เอ่อ เลขอาจจะไม่มานะครับ แต่ก็น่าจะมีพี่น้องไม่น้อยนะครับที่ได้โชคนะ ตาม ในส่วนของสื่อนำโชคนะ ช่องทางต่างๆที่หมอแมนบอกไปนะครับ นะ ใครมีโชคนะครับ ใครได้โชคจากสื่อนำโชคต่างๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ขอยินดีด้วยนะครับ ใครยังไม่มีโชคนะครับ ก็นะลุ้นกันต่อไปนะครับนะ แต่ว่าเล่นเอาพอหอมปากหอมคอนะฮะ อย่าทุ่มเทมาก อย่าไปหวังรวยทางลัดนะครับ เล่นหวยเนี่ยเอาให้มันดูให้มันเป็นเกมนะ วิจารณญาณต้องมีนะฮะ อย่าเล่นแบบคนขาดสตินะครับ เล่นหวยเนี่ยอย่าให้หวยเล่นเรานะ รู้ไหมนะ <laughs> นะครับ เราต้องรู้นะว่าอะไรสำคัญ เอ่อ เป็นหลักใหญ่ใจความในชีวิตนะ จัดลำดับให้ถูกนะ เล่นหวยเล่นได้ แต่อย่าให้มันเดือดร้อนนะครับ เล่นเอาพอหอมปากหอมคอ เล่นเอาเป็นงานอดิเรกก็พอนะ <laughs> เออ นะครับ หรือใครจะเล่นเป็นอาชีพก็ได้ แต่ว่าก็อยู่ในขอบเขตของการที่คุณรับความเสี่ยงได้นะครับ ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ อ่ะก่อนอื่นนะครับถ้าท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ นะสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับก็เช่นเคยนะครับถ้าท่านอยากจะเข้ากลุ่มตลอดชีพจ่ายห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับแอดไลน์มาที่ไลน์หมอแมนนะครับนะ โอนตังปุ๊บนะเดี๋ยวแมนส่งลิงก์คำเชิญเข้ากลุ่มให้ ใครบอกว่าต้องการเข้ากลุ่มฟรีนะกลุ่มฟรีมีแอดมินดูแลมีการแจ้งผลนะของสลากของหวยทั้งวัน <laughs> ได้เลขเด่นไปลุ้นรายวันคุณก็นะติดต่อขอเข้านะกลุ่มฟรีได้นะกลุ่มฟรีก็มีการสมัครนะขั้นตอนสมัครนิดหน่อยนะครับก็มีแอดมินดูแลอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ลองเลือกดูมีสองทางเลือกนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะในวันนี้จัดอันดับเจ็ดราศีมีโชคครับประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะดูจัดอันดับกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปดูพวกดวงรายปีอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวทำลงให้นะครับเรามาที่อันดับที่เจ็ดกันเลยนะครับอันดับที่เจ็ดครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีมีน ราศีมีนครับมีนก็คือปลาคู่นะ มีนเนี่ยนะต้องบอกว่าดาวโชคลาภของคุณเนี่ยก็คือดาวเสาร์นะเอาจริงอ่ะแล้วดาวเสาร์เขาเป็นวินาศนะครับเสาร์เป็นวินาศดาวโชคลาภหมายเลขสองเนี่ยก็คือดาวจันทร์ครับเนี่ยมันมาได้ตรงนี้แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าจันทร์เนี่ยโคจรเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาได้ปทุมเกณฑ์นะครับติดอยู่นิดเดียวครับ เขาโคจรมาเนี่ย คุณภาพก็เป็นปรเกษตรหรือว่าประเกษตรคือความที่ไม่สมบูรณ์นะครับก็บางทีคุณอาจจะได้ โชคลาภเนี่ยมาจากสิ่งของที่มันชำรุดเสียหายหรือว่าของที่ไม่สมบูรณ์นะได้ได้อะไรมาแบบที่ได้ลาภจากความทุกข์อะไรพวกนี้นะครับหรือว่า ได้ลาภมือสองนะได้ลาภมือสองนะคือหมายถึงว่าได้ของอ่ะได้ของที่มันเป็นมือสองอะไรเงี้ยของมรดกอะไรพวกนี้คือประเกษตรคือความไม่สมบูรณ์นะคือได้มานะฮะเป็นปทุมเกณฑ์คือได้มาแต่ว่าได้มาแบบประเกษตรได้มาแบบอะไรที่มันไม่สมบูรณ์มาก่อนนะคืออาจจะไม่ใช่ของเราเอ่อมือหนึ่งนะครับถ้าได้ได้ของมรมรดกอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะนั้นก็มีโอกาสนะที่จะเป็นไปได้ นะครับแล้วดาวพระราหูที่ทับลัคนาราศีอยู่เนี่ยเขาเข้าคู่กับดาวจันทร์เป็นคู่สมพลพอดีคู่สมพลคู่นี้นะครับก็โดดเด่นในเรื่องของการ เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับนะคู่จันทร์ราหูนี่แหละนะในขณะเดียวกันนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินด้วยนะเออ คืออย่าใจใหญ่ราศีมีนเนี่ย ก็คือบางทีเนี่ยราหูมาทับเนี่ยมันทำให้ใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนะครับบางทีกล้าที่จะแบบว่าอยากได้ของชิ้นใหญ่แต่ราคาเนี่ยเกินงบไปมากแต่เราก็กล้าไงความกล้าก็เลยทำให้แบบกล้าที่เป็นหนี้บางทีเป็นหนี้ก้อนใหญ่นะครับก็ต้องดูกำลังตัวเองนิดนึง นะครับในส่วนของโชคลาภเนี่ยก็พอที่จะได้ลุ้นบางทีเนี่ยจะได้จากพวกใบแจ้งหนี้นะครับนะก็หนี้ที่เราเป็นเนี่ยแหละนะเออลองดูใบแจ้งหนี้หนี้สินชิ้นใหญ่อาจจะนำโชคมาให้นะครับนี่คือราศีมีนจัดอันดับไว้อันดับที่เจ็ดนะครับต่อมาครับอันดับที่หกครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี มิถุนครับ ราศีมิถุนครับหรือว่าคนคู่นั่นเองนะครับนะเออมิถุนเนี่ยเออ ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยก็คือดาวพระอังคารนะครับปรากฏว่าอังคารเนี่ยไปตกอรินะอังคารไปตกอรินะก็ดูเหมือนจะแบบอ่ะจะไม่เด่นนะครับแต่ว่าดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งคือดาวศุกร์นะครับปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยเด่นกว่าใครเลยนะครับว่าดาวศุกร์เนี่ยสถิตเป็นเกษตราธิบดีนะนะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งปุตตะ นะก็คุณก็เลยมีเกณฑ์ที่จะนะได้โชคนะ จากเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับหรือก็อาจจากบุตรบริวารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของกิจการงานต่างๆช่วงนี้ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะก็ได้รับการสนับสนุนนะจากลูกค้านะครับจากคู่ค้าจากหุ้นส่วนนะครับก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะครับช่วงนี้โกยโกยได้ให้โกยนะโกยได้ให้โกยนะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งเหนื่อยโกยได้ให้โกยนะครับว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยพอดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพวินาศแล้วเนี่ยบางทีอาจจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยต้องพักต้องระงับไปนะก็เป็นเรื่องของ บทหนึ่งในชีวิตนะในช่วงตั้งแต่สามสิบเมษายนเนี่ยพระฤหัสจะย้ายเข้าเป็นภพวินาศเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเช็คกันช่วงใกล้ๆนะว่าต้องระวังตัวอะไรบ้างแต่ช่วงนี้ปลายปีเนี่ยไปจนถึงต้นปีหกเจ็ดเนี่ยก็ให้คุณพยายามนะเดินหน้านะทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะครับอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งนะทำให้เต็มที่นะน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับนะในส่วนของโชคลาภนะก็ มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับก็จัดไว้อันดับที่หกนะครับราศีมิถุน ต่อมาครับอันดับที่ห้าครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีมังกรนะครับมังกรเนี่ย ได้อานิสงส์นะจากที่ดาวจันทร์มาทับลัคนาราศีแล้วก็ดาวโชคลาภเนี่ยก็คือดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเกษตรและเทวีโชคนะ อยู่ในเรือนโชคลาภเลยนะครับถึงแม้ว่า จะมีดาวอาทิตย์เนี่ยมาเบียดเบียนเป็นคู่ศัตรูนะแต่ว่าโดยเนื้อดาวเอง ดาวโชคลาภก็เข้มแข็งนะครับน่าจะต้องมีเรื่องของการได้โชคจากอะไรที่มันชำรุดเสียหายนะการถ้าเกิดมียานพาหนะเนี่ยขูดขีดเฉี่ยวชนเป็นเรื่องธรรมดาเพราะอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะครับอ่าบางทีก็อาจจะได้โชคจากครอบครัวจากบ้านจากรถอะไรพวกนี้ นะนี่คือมังกรนะการที่ดาวจันทร์มาทับลัคนาราศีเนี่ย บ่งบอกเรื่องของคู่ครองคนรักด้วยบางทีก็อาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือแม้กระทั่งได้โชคจากคู่ครองคนรักนะครับลองลุ้นดูราศีมังกรครับถูกจัดไว้ในอันดับที่ห้านะครับ ต่อมาครับราศีอันดับที่สี่ได้แก่ราศีและลัคนาราศีตุลนะฮะ ราศีตุลครับคนถือคันชั่ง ราศีตุลเนี่ยก็ ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์และดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนการเงินนะครับแน่นอนเขาอยู่กับดาวอังคารแหละมันก็มีขัดแย้งบ้างมีติดขัดบ้างเล็กน้อยแต่ข้อดีก็คือดาวประจำตัวคุณเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีไงดาวศุกร์นะครับแล้ววันนั้นทักษะของดาวศุกร์เนี่ยดีมากๆเลยนะตกตำแหน่งที่ดีครับนะบ่งบอกถึงเรื่องของการเงินเรื่องของความเป็นสิริมงคลเรื่องของสิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆนะครับเพราะนั้นราศีตุลเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง แล้วก็ค่อนข้างดวงดีนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเนี่ยราศีตุลเนี่ยก็ถือว่าเป็นราศีที่ติดอันดับเลยแหละนะครับแต่จะต้องระมัดระวังเรื่องของเอ่อการเจ็บป่วยไม่สบายนะอ่าเรื่องของโรคเรื้อรังหรือว่าการเป็นหวัดนะครับการที่ต้องเจ็บคอหรือว่าอะไรเงี้ยหรือการเจ็บป่วยอย่างอื่นนะลำไส้อะไรพวกนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับพวกระบบสืบพันธุ์ด้วยก็ใครที่อายุเยอะๆอ่ะลองไปเช็คๆดูหน่อยนะครับราศีตุลนะอ่าแต่โดยถ้าเกิดเป็นเรื่องของเงินการเงินเรื่องของทั่วไปโดยภาพรวมค่อนข้างที่จะดีนะครับนะก็ราศีตุลครับถูกจัดไว้อันดับที่สี่นะฮะ ต่อมาครับอันดับที่สามครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีพิจิกครับ พิจิกเนี่ยนะ ดาวโชคลาภเนี่ยก็คือดาวพุธ คือดาวพุธเนี่ยเขาถอยหลังเขาเริ่มถอยเนี่ยจริงๆเริ่มถอยตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะเริ่มหยุดนิ่งแล้วก็เริ่มถอยนะแต่เขาถอยข้ามราศีเนี่ยคือวันที่เจ็ดธันวาคม แต่คราวนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะแย่นะคือดาวมันถอยหลังแต่ว่าข้อดีคือเขาถอยมาแล้วก็มาทับลัคนาราศีพิจิกไงนะถอยมาทับลัคนาราศีพิจิกไงแล้วพุธเนี่ยเป็นดาวโชคลาภเพราะฉะนั้นพิจิกมีโอกาสได้โชคลาภจากสิ่งเก่าๆหรือสิ่งที่แบบเคยพลาดไปแล้วอ่ะเคยพลาดไปแล้วเคยไม่ได้แล้วเคยตกขบวนไปแล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะย้อนกลับมาส้มหล่นอีกทีนึง นะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะนะครับแล้วก็ ดาวประจำตัวเนี่ยพิจิกเนี่ยเห็นไหมอังคารเนี่ยเป็นเทวีโชคและเป็นเกษตราธิบดีอย่าว่าแต่เรื่องโชคลาภเลยครับแล้วเรื่องลาภผลการค้าการขายเนี่ยเรื่องเงินกำไรกำไรเนี่ยก็โดดเด่นเหมือนกันยิ่งคุณขยันกระตือรือร้น แสวงหายิ่งได้เงินครับโอ้โหเป็นไงสุดยอดไหม <laughs> ก็ติดแต่ว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยนะก็เป็นราชาโชคในเรือนอริบางทีนะได้เงินมาก็อาจจะไปต้องไปใช้หนี้ใช้สินนะเออไว้จ่ายมีรายจ่ายมีค่าบ้านค่ารถบัตรเครดิตนู่นนี่นั่นนะก็ต้องใช้ต้องจ่ายนะครับ เอาเป็นว่านะเกณฑ์ที่จะได้เรื่องของเงินเงินทองกับโชคลาภก็ยังมีอยู่นะครับก็ขอให้โชคดีราศีพิจิกจึงถูกจัดไว้อันดับที่สามครับ ต่อมาครับราศีอันดับที่สองได้แก่ราศีและลัคนาราศีธนูครับ ธนูนะธนูทูนะนะครับ ธนูเนี่ยนะเอาว่า ดาวโชคลาภเป็นเกษตราธิบดีและเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่คุณภาพดีที่สุดในวันนั้นแหละ เท่านี้ก็แทบจะ เลิกพูดกันแล้ว <laughs> คือมันดีและดาวโชคลาภเป็นเกษตราธิบดีมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบฟุกๆมีเกณฑ์ได้โชคจากสัมมาอาชีพมีเกณฑ์ได้โชคเป็นเรื่องของเงินสดนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเงินทองทองเนี่ยมาจากการ แสวงหาของตนเองนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ได้มาแบบง่ายๆหน่อยฟุกๆหน่อยนะครับแต่จะมาจากตัวเราเอง นะครับตัวคุณเองก็เป็นโชคเป็นลาภให้ตัวเองได้นะลองซื้อวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดตัวเองเนาะซื้ออะไรเกี่ยวกับตนเองอะนะเออแล้วก็ ในส่วนของดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งเนี่ยดาวปุตตะเนี่ยเขาเป็นวินาศเพราะนั้นเนี่ยบางทีอ่ะถ้าคุณจะหวังเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารที่จะมาช่วยเหลือหรือ ให้โชคหรือค้ำจุนเนี่ย จะหวังไม่ค่อยได้นะส่วนใหญ่จะมาจากตัวเราเองนะช่วงนี้มีอะไรต้องลงมือลงแรงออกหน้าด้วยตัวเองนิดหนึ่งนะครับบุตรบริวารจะช่วยเหลือไม่ค่อยได้สำหรับธนูนะแต่ลำพังตัวคุณเองลงมือเองก็เอาอยู่สามารถผ่านพ้นได้ทำให้ดวงดีได้ นะการเงินการทองถูกดาวจันทร์มากระตุ้นในวันนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้ถึงแม้จะเป็นประเกษตรนะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่บางทีคุณอาจจะถูกเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยอาจจะไม่ได้ถูกตัวแพง นะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะได้มาก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมีโอกาสไปจับเงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่ต้องไปบริหารจัดการเงินจำนวนมากๆนะครับไปเป็นเงินคุณเองหรือเงินเจ้านายก็สุดแล้วแต่ นะครับนะอย่างไรก็ดีเนี่ย ราศีธนูโดดเด่นตรงที่ดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาวโชคลาภและเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะดาวโชคลาภเข้มแข็งมั่นคงนะสุดยอดแล้วครับใช้ได้ถูกจัดไว้ในอันดับที่สองนะครับ เอาละครับต่อมานะฮะโอ้โหอันดับที่หนึ่งฮะ ราศีที่จะมีโชคนะฮะจัดอันดับเจ็ดราศีมีโชคครับอันดับที่หนึ่งได้แก่ราศีและลัคนาราศี เมษครับ ราศีเมษดวงเมืองนะฮะ ดวงเมืองและดวงโลก โอ้โหนะฮะ ไหนล่ะฮะมันมี เบาะแสอะไรมันเป็นมายังไง <laughs> ก็ดาวโชคลาภเนี่ย คือดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นวินาศ นะโอ้โหแล้วมันจะเป็นได้โชคได้ยังไงล่ะจารย์ <laughs> เห็นไหม ก็มันมีหลากหลายดวงดาวให้เราดูนะครับนะพระฤหัสเนี่ยเป็นราชาโชคทับลัคนาราศีเมษนะวันนั้นทักษะดาวพฤหัสเนี่ยไม่ตกเสียเลยทั้งทักษะวันและทักษะยามนะอยู่ในตำแหน่งที่รอดปลอดภัยนะครับหลักใหญ่ใจความเลยครับวันนั้นดาวสีเนี่ยก็คือดาวศุกร์เนี่ย นะครับ โคจรนะเล็งลัคนาราศีและเป็นเกษตราธิบดี นี่หนึ่งกลุ่มนะมีเกณฑ์ได้เงินแล้วเพราะดาวศุกร์เป็นดาวการเงิน มีเกณฑ์ได้เงินเนี่ยไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามราศีเมษมีเกณฑ์ได้เงินครับ นะครับในยามที่สลากออกออกยามจันทร์ ปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยสถิตมนตรีเนี่ยแปลว่าผู้อุปถัมภ์นะครับแสดงว่าราศีเมษเนี่ยถึงจะไม่ได้ได้ด้วยตัวเองก็ได้จากคนอื่นนะ มีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์จากบุคคลอื่นด้วยนะครับ แถมนะฮะ ในยามที่สลากออกออกยามจันทร์ใช่ไหมครับทักษะของ ดาวเสาร์เนี่ยไปตกสี แล้วดาวเสาร์เนี่ยสถิตเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาคืออยู่ในตำแหน่งโชคลาภครับ ราศีเมษก็เลยมีโอกาสที่ได้โชคเนี่ย จาก เรื่องของทั้งเพศตรงข้ามนะคู่ครองคนรักนะครับหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนแก่เนี่ยนะมีโอกาสที่จะได้ครับนะดาวทักษะเนี่ยดาวสีคือดาวเงินแล้วสีไปตกอยู่ตำแหน่งไหน ก็โดดเด่นที่ตำแหน่งนั้นปรากฏว่าในยามที่สลากออกดาวสีไปสถิตณตำแหน่งโชคลาภของราศีเมษครับนั่นคือที่มาครับว่าทำไมครับถึงติดอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ด้วยด้วยสาเหตุที่ว่าดาวการเงินก็เล็งลัคนาราศีด้วยแล้วดาวราชาโชคอย่างดาวพฤหัสบดีก็ทับลัคนาราศีด้วยนะครับ <laughs> แล้วดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพระอังคาร ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ในเรือนมรณะแต่ดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคครับแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนมรณะ มันอาจจะแปลว่าคุณได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้คุณได้เดินทางนะไปในที่ที่ดีนะครับคุณได้ไปท่องเที่ยวได้เดินทางไปดูงานอะไรที่ที่ดีนะครับหรือว่าคุณได้มรดกนะมรณะเป็นเกษตรเทวีโชค มันมีเกณฑ์ดีๆทั้งนั้นเลยดูดาวประกอบกัน สี่ห้า ดวงเนี่ยนะมีแต่ดาวดีๆนะมีแค่ดาวลาภะเนี่ยคือดาวโชคลาภใหญ่ ดาวเดียวที่เป็นวินาศนะก็พูดง่ายๆว่าคุณอาจจะได้โชคลาภแบบ แบบที่ไม่เปิดเผยก็ได้นะครับเออได้โชคลาภแบบเปิดเผยไม่ได้นะ <laughs> ประมาณนั้นไปคิดต่อเอาเองโชคลาภแบบไหนเปิดเผยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหลากหลายนะที่มันมีโอกาสนะพระเกศอยู่ในเรือนการเงินก็มีโอกาสที่ขอเงินนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ได้มาเสริมโภคทรัพย์กันนะครับ ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับที่คุณเคารพนับถือเนี่ยมีโอกาสเพราะฉะนั้นจากที่ดูนะดวงดาวทั้งกระดานเลยนะครับ สี่ห้า ดวงเนี่ยดวงราศีเมษเนี่ยค่อนไปทางดีบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยนะมีเกณฑ์โชคลาภเนี่ยสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะนั้นก็ขออวยพรแล้วกันนะในเมื่อแนวโน้มมาแบบนี้นะทายดีๆแล้วนะราศีเมษก็นะให้ไปทำบุญนะตามที่หมอแมนบอกไว้ในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะครับลองไปทำตามนั้นดูนะฮะ ก็ถูกจัดไว้ในอันดับที่หนึ่งครับราศีเมษครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ โอ้โหนะฮะก็วันนี้ก็อาจจะมาเร็วเคลมเร็วกันสักนิดนึงนะครับ ตัวหมอแมนเองก็ยังมีอาการเอ่อเจ็บป่วยเรื้อรังในเรื่องของภูมิแพ้นะครับ รักษานี่ยังไม่หายสักทีนะ ก็อาจจะบางคลิปอาจจะมาพูดเนื้อหายาวๆได้ บางคลิปก็อาจจะพูดได้สั้นๆเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะมีเรื่องราวแบบนี้นะครับ มาฝากท่านผู้ชมเนี่ยไม่พลาดอย่างแน่นอน จะมาช้าบ้างเร็วบ้างนะ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ เพราะบางทีก็ทำงานคนเดียวนะนะก็ ไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยมาทันใจได้มากนะครับ แต่ก็พยายามมาให้ทันท่วงที <laughs> นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งนะ ติดตามในเรื่องของคลิปดวงรายปีกันด้วยนะครับ เพื่อได้เช็คดวงชะตาเป็นไกด์ไลน์กันนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับนะเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยเบอร์ใหญ่เลยนะครับ พบใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ